ครูสุนทรบุญชูประภาวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปีที่ผันตัวเป็นเกษตรกรหลังเกษียณก็พาผู้สื่อข่าวไปชมสวนฝรั่งสาลีทองไร้เมล็ดในแปลงเล็กๆเนื้อที่ประมาณไร่ครึ่งที่หมู่สองตำบลคลองขุดอำเภอเมืองจังหวัดสตูลที่ครูสุนทรเป็นผู้ปลูกและดูแลเองมาตั้งแต่หลังเกษียณใหม่ๆแล้วล่ะค่ะซึ่งตอนนี้มีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยต้นจากเดิมที่ปลูกไว้ในครั้งแรกประมาณสองร้อยต้นค่ะ สาเหตุที่ครูสุนทรเลือกปลูกฝรั่งสาลีทองไร้เมล็ดก็เพราะเห็นว่าในพื้นที่จังหวัดสตูลตอนนั้นยังไม่ค่อยมีคนปลูกกันมากเลยสั่งซื้อจากสวนที่อำเภอบ้านแพ้วมาปลูกแล้วก็ทำกิ่งพันธุ์ขายในราคากิ่งละหนึ่งร้อยบาททำให้ได้ทุนคืนตั้งแต่หนึ่งปีแรกหลังจากที่เริ่มปลูกส่วนการดูแลครูสุนทรก็ดูแลด้วยตัวเองค่ะโดยไม่มีการใช้สารเคมีแต่ก็ต้องขยันห่อผลเพื่อให้ผิวฝรั่งสวยและพอเก็บผลผลิตได้ก็ต้องตัดแต่งกิ่งใหม่แล้วเติมปุ๋ยคอกเข้าไปฝรั่งก็จะผลิดอกออกผลให้เก็บได้ตลอดปีค่ะ สำหรับผลผลิตจากสวนของครูสุนทรก็จะเก็บได้ทุกๆ สองถึงสาม วันแต่ละครั้งก็จะได้ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลกรัมแต่ถ้าหากเป็นช่วงที่ให้ผลดกก็จะได้มากถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กิโลกรัมเลยล่ะค่ะขายในราคากิโลกรัมละ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทให้กับคนในชุมชนค่ะ ช่วงไหนที่ผลผลิตออกสู่ตลาดเยอะๆทางครูสุนทรก็จะแบ่งไปขายอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะเพราะว่าเป็นสถานที่รวบรวมของกลุ่มคนรักสุขภาพค่ะซึ่งก็จะทำให้ตลาดขายดีค่ะ